พี่น้องกลับทักทายสบายดีพี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะพี่น้องสมองสบอนว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงพี่น้องมื้อนี้กะ เมื่อวานเฒ่าแม่เพิ่นน่ะเพิ่นลืมผูกแขนให้ลูกเขยเพิ่น เพิ่นก็เลยผูกให้มื้อนี้เนาะ เพราะว่าคนหลายวานนี้พี่น้อง แขกหลาย เที่ยวไปเที่ยวมา
ยังกลัว
บ่ได้ผูก
วานบ่ได้ผูก ลืม
ข้าวกับตำบักหุ่ง
ซ้ำกันกับบักแรปเตอร์
โอ้ ได้บักแรปเตอร์ได้แล้วไง
ปีนี้แม่
วานนี้บ่ได้ผูก ค่าแต่บุญ คนเตียงถามอยู่ เอ้า อันผูกแขนพ่อเฒ่าก็บ่ได้ถ่ายคลิปบ่หรอ จัก มันชุลมุนอยู่
ข้า
เฮ็ดเวียกอยู่ บ่จักถ่าย
เออ
มันเป็นช่วงชุลมุนเลย
แม่นผูกแล้ว
สั่งเลย เราไปเข้าหาหน่วยนะ
สี่
กินลุกเลยไหม
อยู่นอกเด้
เออ
เออ ฝากมา
อยู่นอกประตู
โน่
ท่านบ่กินบ่
บ่ กินแม่แล้ว
บ่ ฝากมาให้ยัง
กินแม่แล้ว แม่ผูกแล้ว
ผูกแล้ว
เดินทางปลอดภัย ได้เมียผู้สู้งาม
เมื่อ
เออเนาะ งาม งาม
ยังบ่ฮู้ว่ามาจักโมง
เมื่อตอนแรกบ่
ตรงนี้นางลง stand up
เมื่อตอนแรกบ่
ผูกให้เงินก่อน เงินมา
ว่ากินงานเป็นหอด
มาหับเอา
มา
ที่รถไม่ต้องบอก
นี่นะนั่งลง
ดีกว่าเขา ดีกว่าเขา ดีกว่าเขาเด้อ ดีมีแฮง สุขใจ สิ่งบ่จบบ่งาม
ตักไหน
มีแต่สุขใจ มีแต่รวย
ไม่ตัก
ตัก
เอาเมื่อกี้นี่
รวยรวยเงินนำบ้านนำเมืองไปหกโตเด้อ
กินแล้ว
รวยทางบ้านเท่านั้น
เอากิน กูนี่แหละ กูอยากขับ
โมโหหิว โมโหหิว
หิวแล้ว
ฟ้องเขาหน่อยค่ะแม่
ตาเขียวมากมาก
กูมากินน้ำกากไก่เป็นจาน ตักไปให้
คนแต่เก่ามัน แต่เก่ามัน กูว่าซูนำบ่กิน
กินบ่กินแล้วจะเมียนว่า
ก็เลยสิได้
ข้าวก็บ่มี ข้าวเต็ม ข้าวเต็มโฮมก็บ่มี
นี่ดู
แม่กูอุ่นไปกินนี่
ดูเลย
บ่ได้มี แม่เอาซื้อข้าว 10,000 มากิน
ไม่ใช่ที่เจ้าไปยังไปกินกับปุ่นเบิด
บ่ได้ไปเฮ็ดเรื่องช่วยเขาก็บ่กล้าลงไปแล้วเนาะ
เบิดขึ้นว่าที่เจ้า
ว่ายังบ่ได้กินจักคำเลย
แม่ไปหาเราจะบอก
แซ่บบ่มึง
จะ ว่ายังบ่ได้กิน
มึงว่ามึงบ่ให้กูลงเนาะกูก็บ่ลงแล้ว
เมื่อย
ให้บ่อยู่
มึง
เป็นกำลังไฟฟ้าบ่
บ่เมียนตุ๊กตาลงไป
เดี๋ยวไป
เนี่ย
บ่เรื่อง
มันก็ตุ๊กตาลงไป
เอาอีก
เบิดบ่เดียว
บ่เป็นหยังเพื่อนเขาทำ
คือมีดอก ถูกไปหาคือว่าเราออกมากินนะ
ขอ
มันได้ปลามันนั่งกินอยู่
กินข้าวเด้อพี่น้อง
คือว่าเราออกมากิน
ไปมันกินเถอะ
กินหนักไปถึงไปตัก
มึงสั่งเลยเนาะ
เด้
เขาสั่งอยู่ห้อง
เด้มาเลย ตามมากินกันพี่
เราไปตักเองเหรอ
ใครกินน้ำหมูไทยไหม
ค่อยนี่แหละตัก
อืม
เออตายมา
เอ๊ะ
จะแซ่บเนาะอากาศ อิ่ม เราตักให้กูมีแต่ตีนเจียวใสเออมีแต่ถั่วเจียวใส
หน่อยใช่แล้ว ใครชวนใช่แล้ว
กับตักให้กูได้มึงเห็นบอกสิ้นแบบไม่มี
เราแหละเนาะ
อยู่ไหน
เอามึงกินเหรอเอาอะไร
พ่อเป็นผม
คืออยู่น้ำเบาอันนี้
เราใช่แล้วเหรอใช่เรามาเราแหล่ในรถตามเพื่อน
เช้าเลย อืม
การเล็กกับกันเตอร์แล้วจะลงเตอร์
กันเลย อะไรเงี้ยลูกชายขึ้นมาเราลุกเลย
ใช่
หนอนร้านก็ไม่มี
อาจจะไปซื้อได้นี่บ่ปิ้งแหวะ
โอ้ไม่กินง่วงป่ะ
บ่ขี้ข้านไปปิ้งงัว
หวานได้มาต้องไปกินยำดิ
เป็นแบบนี้
ไม่ใช่หรอก เป็นแบบนี้เด็กก็รู้ อืม
ปิ้งเป็ดมีแต่หัวกับตีน
เออ
เออโดน
เราไปซื้อโตมันบอก
ไอ้พวกเขา
เราไปรู้ตัวตาโตแล้ว ตัก
แค่กินแค่นั้น
กินดี
ก็อย่าง
ยืนมาหน่อยเลย ยืนมาหน่อยเลย
ฮะ มันแบบอะไรอ่ะ
วินาลีบอย
บ่อยาก
โอ้ยยาวอยู่จะมาหำไหน
อยู่ยังไม่อยู่
คือจะมองมัน
อาเด
เราไม่ได้เกี่ย
ได้บุคาย
เย็ดเย็ด
มันจอด จอดของมันอยู่
มันเอาตามคนสาวให้หมวก
เมื่อนั้น แม่ก็บอกว่าตื่นนอนเผื่อมันดึกโทรศัพท์ไป
อืม
โอ้ยถึงหน้าแม่เพิ่น
เจ้าหนึ่งกันแล้ว น้องผ่า น้องน่ะ
มันออกมา ไม่ได้ดึงแขนของเท้ามันลุก ไปปุ๊บเลยนะ
อาจารย์นี่ก็มานั่งผ่าแล้วก็มาตีจ้ะเลย
ก่อนรับหมดละ
นะมันบอก
ต้นแล้วกูอันเคาะตู้อยู่โป้งโป้งโป้ง
มีรถหลายอยู่ มันอิ่ม เขาเลยเอาเขา ตื่นก็ตื่นเช้าเนาะ
ไปเข้าห้องไปเข้าห้องไปเขาอยู่นะ
ตื่น5 โมง
บ่สอบ
มากันบ่ชอบ
มันเป็นคนสอบ
มันม่วงเหรอ
นอนแล้วบ่สอบ
มันว่าอยากเข้าอัน ตีนเตออกมาแง่ออกมา
มันให้อยู่ว่าเมื่อคืนนี่นะ ให้บ่
ตื่นหน่อยลูกมันนอน มันมีผู้นอนมาเดี๋ยวมันตื่น
มันให้กับ
ตื่น
ไปโรงเรียนไหนมันสิเล็กน้อยให้หลายมันจ้ะ
มันโง่มันโต แข่งลม พิงมันกับพิงผมมันเอาได้ มันพิงมัน
น้ำอากาศมันเย็นฝนตกอีก
ปกติ ตื่นง่ายคนนะหนุ่มก็ได้
ถามว่าบอกบ้าง สิ่งนี้ก็ไม่ได้แล้ว
อ้าวเป็นมาอย่างนี้
บ่เจอนี่สิบ่ได้ตีเป็นบาท
บอกว่านี่ไม่ติด
แล้วตี ตีกับตีบ่แห้งทุกคน ตีห่างโอ้ย
ดียังบ่ตั้งอย่างเนาะทำนี่
แพงดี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 
จองเกียรติต่อยมา
เราปีไป เออเอามาหาเออเอามาหาตี
ปีไปกัน ไปรถ
ใช่ไหม
เริ่มแล้ว เริ่มแบบว่าเลย
มันว่าเก่ง
แต่ว่า
เดี๋ยวไม่ได้แน่นอนนะ
โอ้ยถ้าคู่กับนอนมันอยู่ได้
เจ็บก็ต้องเจ็บไป
แต่ว่าถ้าคู่กับค้างอยู่ห้องก็ได้แม่แบบว่า เพิ่นปล่อยออกมาแล้วเป็นแรง มาไปหมอกลูกแล้ว
บัวไม้แล้ว ย่านตั้มหันตั้มหนึ่งจนเราเจ็บมาก
อืม ไม่
ทำชาบัวกุ้มติครับครู
ไปมา
เรียกว่า จีจี
เพราะว่ายังบ่เป็น
แต่มันยังงั้นยังเห็นยังเห็น
โอ้ย บอกไปโรงเรียนยังไม่ได้ว่าเลย ว่ายังเลย
แม่มันจ่อยจ่อย มันเหมือนกันเพื่อ
จับมันไปขึ้นกับผู้นำบ่มันก็บ่ได้
เห็นบอก แม่ไปโรงหมอไปเลย
เนี่ยนะ
เป็นหยัง
ไม่เหลือ
แม่ แม่แอเป็นหยัง
ไป
แม่แอ
เป็นยัง
อ้าว ในเงินคือว่าแม่แอนอนห้องหมอ
แมวแมว
อืม
มันชอบขึ้น
ไผ่
เพื่อนให้วันปล่อยเอง ฟังเลย อืม เป็นเอื้อยเขา มาเช้งเอา ไปครับ
เออ น้องเพลง
อืมเป็นแม่
เอื้อยน้องเพลง
แล้วก่อนก็เช่าอะไรหลุดอ่ะ เอาไหน
เพราะว่าเราเคยถุง ลูกเราจะคน
สาม
จะไปได้เคยละ
ได้แล้ว ของเคยหนึ่ง
อยู่น้ำกันหรือเปล่า
แม่ก็อยู่เพื่อนแม่ก็อยู่เพื่อนแม่เหรอเนี่ย ไม่ได้
เขาเป็นนักเรียนของเปิดไปไหน
บอก
เป็น
ยังเป็นนักเรียนอยู่ แม่สะแพงเป็นครูเลยเป็นเก่งนะแม่สะแพงเก่ง ครูเคมี ภาษาอังกฤษเออเลข
ธรรมชาติ
ทางตั้งเบรกอันได้บ่
ได้ภาษาฝรั่ง ไม่
แม่นทางเรา
แต่กี้เพิ่นเป็นครูสอนพี่น้อง สอน สอนนำเคมี ธรรมชาติ เก่งไหมแม่สะแพง
เราไปซื้อน้ำเราเป็นนายเป็นทหารเราเป็นนาย
คิดนะ
แม่ไปจื้อแล้ว ตอนนั้นมา ไปคือเป็นโรงเรียนเจ้า
งามได้ งามได้
อืม
งาม
งามเอฟซียังเนาะ โอ้ แม่ทำให้คืองามเนาะตอนเราเป็นสาว
งามเก่งฮอบด้าน
อืม
กีฬาก็เก่งเลย กีฬามันก็ตีบาน ดาวมหาลัย ไม่ต้องวิชาเดียวหรอก
เรียนอะไร
เราเรียนเวียด
อืม เรียนกลาง
อืม
ๆตกอีกชั้นหนึ่งมันก็โต๊ะสอนความสูงเลย
อืม
ขวดน้อยว่า